แนวหมู่นี้ก็ได้ ลูกหลานอนาคตข้างหน้านี่บ่ได้เป็นทาสของแนวหมู่นี้นะ ต้นชาติแต่ข้อยก็บ่กินเหล้ากินยาจักเทื่อเด้ เกิดมาข้อยบ่เคยเอาใส่ปากจักเทื่อ เหล้ายาปลาปิ้งข้อยบ่เคยเอาจักเทื่อ ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ ข้อยบ่หัวซาเลย ข้อยกินแต่น้ำซื่อๆ อันพวกน้ำหวานข้อยก็กินตั้งแต่ เครื่องดื่มอันอื่นข้อยก็บ่กินเด้ ข้อยกินตั้งแต่น้ำหวานฮีโร่บอย กินแต่สีแดง สีเขียวข้อยก็บ่กิน มันขิว กินแต่ได้สีแดง พวกน้ำอัดลมน้ำอันใดข้อยก็บ่เอาเลยเด้ ข้อยเอาแต่น้ำธรรมดาซื่อ ข้อยบ่กินในแนวนั้น ข้อยบ่หากินแนวจั่งซั้น หวยเหยข้อยก็บ่เล่นแล้ว ข้อยเซาเล่นแล้ว แต่ก่อนข้อยเล่นอยู่ เดี๋ยวนี้ข้อยบ่เล่นแล้ว สมัยแต่กี้ข้อยเก็งเลขเอาเองตั๊ว สมัยแต่กี้ข้อยบ่ไปหาหม่องเขาเจ้าว่าหม่องใดดังมาข้อยบ่เอาดอก ข้อยเอาของเจ้าของนี่ล่ะ ข้อยก็เห็นถืกดู๋คือหยังนี่เด้ สมัยแต่กี้ข้อยถืกหวยดู๋คือหยังนี่ ข้อยนั่งบ่มีเวียก ข้อยนั่งเก็งเลขอยู่ผู้เดียว สมัยแต่ก่อนนี่ ซื้อหนังสือพิมพ์มาแต่ก่อนนี่ข้อยก็เล่นหวยอยู่เนาะ ข้อยไปซื้อหนังสือพิมพ์มา ข้อยมานั่งเก็งเลขอยู่ ข้อยเลี้ยงงัวนมแต่ก่อน ข้อยเฮ็ดเอา โอ้ย เอาก็ถืก ซื้อสองตัวก็ถืก สมัยแต่กี้ ข้อยบ่หาตั้งแต่ไปเอานำผู้ใดทั้งสิ้นเลย ข้อยมาเฮ็ดเอาเอง เฮาเฮ็ดไปเฮ็ดมาบังเอิญไปถืกจั่งซี้ก็ถืกเอา ถืกเอา ข้อยถืกแทบสิคุงวดแหม ตั้งแต่ก่อนนี่แหม บ่แม่นข้อยขี้คุยเด้ แม่นอีหลี โอ้ย หนังสือข้อยน่ะเต็มอยู่ ข้อยเฮ็ดตั้งแต่แนวเดียว ซื้อเทิงรัฐบาล ซื้อเทิงผิดตั้งแต่ว่าข้อยบ่ถืกรางวัลที่ 1 ข้อยถืกแต่รางวัลที่ 5 รางวัลสองตัวนี่ข้อยถืกอยู่ ใกล้เคียงก็บ่ถืก ถืกแต่สองตัว สามตัว สองตัว สามตัวอยู่ เพราะว่านั่น โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง สมัยแต่กี้ ถืกอีหลี บ่มีเวียกหยังข้อยนั่ง จนนั่น สมัยแต่กี้ผัวข้อยด่าเนาะ ด่าข้อย <laughs> ด่าข้อยว่าซั่น ข้อยบ่ว่านั่นแหนะ ข้อยบ่มีหยังอะ นั่งตั้งแต่ ถือตั้งแต่ปากกากับสมุดอยู่ เพราะว่านั่น เขียน <laughs> เขียนแล้วก็ไปซื้อ แต่ว่าข้อยบ่เล่นหลาย สมัยแต่กี้ อย่างหลายก็บ่เกิน 200 300 ก็ไปซื้อรัฐบาลก็เทื่อละใบสองใบ ข้อยบ่ซื้อหลาย แม่นถืกข้อยก็บ่หย่ำแม่นดอก คันถืกข้อยก็บ่หย่ำ บ่นั่น บ่แม่นว่าถืกแล้วหย่ำ แล้วไปเต็งเอาเทื่อนั้นเทื่อนี้เด้ พอข้อยสิเซาเล่น ข้อยเคยถืกแล้ว บัดนี้เขาโกงข้อย ข้อยก็เลยเซา เซานั่น รัฐบาลข้อยก็เซาเล่น บ่เล่น เซา เซาเบิดซุแนวเลย เอาเก็บเงินซุมนั้นมาไว้แต่ให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือพู้นน่ะ บ่เอาแล้ว นี่ล่ะ เหี่ยบ่ตกยางบ่ออก บ่ได้ดอกเงิน <laughs> เซามันเนาะ ข้อยบ่ค่อยนั่นดอก โอ้ย ลืมเฮ็ดอันไฮไลท์พี่น้องเอ้ย คาแต่เว้ามัมๆ เลยลืมเฮ็ดไฮไลท์ ข้อยก็สินอนแล้วก็สิปิดอันเสียงไว้เด้อพี่น้อง เขาเตี้ยเทิงโกนเทิงตด เขาเจ้าสิออกอันอากาศให้เขาเจ้าได้ยิน มื้อนั้นข้อยอันบ่ลืมปิดอันไลฟ์แหม <laughs> เสียงโกนอยู่ตาดๆ อยู่ หมู่ข้อยว่า อ้าวยายเดือน เจ้าลืมปิดไลฟ์ติ เจ้าเทิงโกนอยู่ ไคอยู่โกนซื่อๆ บ่ตดพร้อมว่าซั่นดอก ข้อยย้านนั่น คนข้างห้องข้อยยังตดแฮงอยู่ ข้อยก็เลยอันสิปิดเสียงไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เทื่ออันเฮายามนอนเฮาบ่ฮู้จักเนาะ พลิกคิงไปก็เทื่อตดปูดตดปาดให้พี่น้องก็สิได้ยินนำอีก ก็สิอันนั่นข้อยก็สิปิดเสียงไว้ดอก <laughs> แต่กี้ข้อยเว้าตั้งแต่อันให้อันน้าติดเคียนว่า โอ้ย เบิ่งข้อยไปเบิ่งอันลาวโกนตาดๆ อยู่ <laughs> มาถืกเจ้าของโกนสนั่นหวั่นไหวอยู่ หมู่ข้อยมาบอกข้อยยังค่อยฮู้จักว่าข้อยโกน โอ้ย นอนโกนปานท่อโรงสีเลยพี่น้องเอ้ย ยังว่าไคอยู่โกนอยู่บ่ตดพร้อมว่าซั่น ข้อยก็สิเปิดไว้จั่งซี้ล่ะ เพราะว่าข้อยสิเอาชั่วโมงพี่น้อง ข้อยบ่ทันผ่านอยู่ช่องนี้ ช่องอัน